สวัสดีค่ะ พบกันเวลาเดิม 5 โมงเย็นของทุกๆวันกับช่องเปิดกรุพระขายถูก นี่ก็จะเป็น EP ที่ 661 แล้วนะคะ ก่อนอื่นก็จะต้องขอขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมแล้วก็มาอุดหนุนพระจากทางช่อง ก่อนอื่นนะคะ แจ้งให้ทุกๆท่านทราบก่อนนะคะว่าถ้าท่านใดนะคะต้องการที่จะขายพระให้กับทางช่องหรือให้ทางช่องเหมาพระนะคะ ติดต่อได้ที่เบอร์โทร 082-754-7110 หรือแอดไลน์ได้ที่เบอร์ 082-754-7110 ค่ะ หรือถ้าท่านใดนะคะต้องการที่จะเช่าพระจากทางช่องก็ติดต่อได้ที่เบอร์โทรนี้ได้เลยนะคะ วันนี้ก็มีพระสวยๆพระบ้านๆพระเดิมๆมาฝากมากมายเลยค่ะ แต่จะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปชมไปดูกันเลยค่ะ องค์แรกในวันนี้ก็จะเป็นเหรียญกระไหลทองหลวงพ่อจรัญอายุครบ 7 รอบ วัดอัมพวัน จังหวัดสิงห์บุรี สภาพดี น่าเก็บน่าบูชาค่ะ เดิมๆเลยนะคะ สวยค่ะ ค่ะสำหรับเหรียญกระไหลทองหลวงพ่อจรัญนะคะ สภาพดีเหรียญนี้ขอที่ 200 ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่สมชายวัดคงคา จังหวัดกาญจนบุรีต่อโค้ดหมายเลขสภาพดีน่าเก็บน่าบูชาค่ะ เป็นเหรียญใหญ่นะคะสำหรับเหรียญนี้สภาพดีค่ะ ค่ะสำหรับเหรียญหลวงปู่สมชายสภาพดีเหรียญนี้ขอที่ 200 ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญเสมาท่านเจ้าคุณนอ ปี 2517 หลวงปู่โต๊ะปลุกเสกวัดเทพศิรินทร์กทม สภาพใช้น่าเก็บน่าบูชาค่ะ นี่ก็เดิมๆนะคะ มีการใช้มาบ้างเล็กน้อยนะคะ ค่ะสำหรับเหรียญท่านเจ้าคุณนอนะคะ สภาพใช้เหรียญนี้ขอที่ 200 ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญเจ็ดเหลี่ยมสมเด็จพระนางเจ้าลำไพพรรณี พระบรมราชินีในรัชกาลที่ 7 สภาพดีน่าเก็บน่าบูชาค่ะ สวยนะคะเดิมๆเลยค่ะ ค่ะสำหรับเหรียญเจ็ดเหลี่ยมนะคะ สมเด็จพระนางเจ้าลำไพพรรณีนะคะ สภาพดีเหรียญนี้ขอที่ 150 ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อเจียมวัดหนองแห้ว จังหวัดอยุธยา ปี 2512 สภาพใช้น่าเก็บน่าสะสมค่ะ ก็มีการใช้มาบ้างเล็กน้อยนะคะค่ะสำหรับเหรียญหลวงพ่อเจียมนะคะวัดหนองแห้วสภาพใช้เหรียญนี้ขอที่200ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อพรหมที่ระลึกฉลองมณฑปอายุ88ปีสภาพใช้น่าเก็บน่าสะสมค่ะเหรียญนี้มีการใช้มานะคะค่อนข้างที่จะเยอะนะคะค่ะสำหรับเหรียญหลวงพ่อพรหมนะคะสภาพใช้เหรียญนี้ขอที่200ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อพุธอายุ80ปีวัดกลางบางพระจังหวัดนครปฐมปี 2533 สภาพใช้น่าเก็บน่าสะสมค่ะ ก็มีการใช้มาบ้างนะคะสำหรับเหรียญนี้ค่ะสำหรับเหรียญหลวงพ่อพุธสภาพใช้เหรียญนี้ขอที่200ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่เป่งวัดดอกไม้จังหวัดปทุมธานีต่อโค้ดสภาพดีน่าเก็บน่าสะสมค่ะเดิมๆเลยนะคะค่ะสำหรับเหรียญหลวงปู่เป่งวัดดอกไม้สภาพดีเหรียญนี้ขอที่200ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญพระพุทธโสธรหลังหลวงปู่เจียมที่ระลึกงานพระราชทานเพลิงศพปี 2540 สภาพใช้น่าเก็บน่าบูชาค่ะ เหรียญนี้ก็มีการใช้มาบ้างนะคะค่ะสำหรับเหรียญพระพุทธโสธรหลังหลวงปู่เจียมสภาพใช้เหรียญนี้ขอที่200ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญท้าวเวสสุวรรณนั่งแท่นหลังยันไม่ทราบที่สภาพดีน่าเก็บน่าสะสมค่ะ นี่ก็เดิมๆนะคะสภาพดีค่ะค่ะสำหรับเหรียญท้าวเวสสุวรรณนั่งแท่นสภาพดีเหรียญนี้ขอที่200ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญกระไหลทองหลวงพ่อคูณวัดใหม่พิเรนปี 2519 สภาพใช้น่าเก็บน่าสะสมค่ะเป็นอีกหนึ่งพระเกจิอาจารย์นะคะที่น่าเก็บน่าสะสมนะคะสำหรับพ่อคูณนะคะ น่าใช้น่าบูชาทุกรุ่นเลยนะคะค่ะสำหรับเหรียญกระไหลทองนะคะหลวงพ่อคูณวัดใหม่พิเรนสภาพใช้เหรียญนี้ขอที่200ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญเจ้าคุณนนวมดอกบัวสองข้างปี 2515 หลวงปู่โต๊ะหลวงปู่ทิมร่วมปลุกเสกสภาพดีน่าเก็บน่าสะสมค่ะเดิมๆเลยนะคะค่ะสำหรับเหรียญ เจ้าคุณนอนะคะนวมนะคะสภาพดีเหรียญนี้ขอที่300ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามจังหวัดชัยนาทปี 2521 สภาพใช้น่าเก็บน่าบูชาค่ะ อยู่ยงคงกระพันแคล้วคลาดปลอดภัยนะคะสำหรับหลวงพ่อกวยนะคะค่ะสำหรับเหรียญหลวงพ่อกวยนะคะปี 2521 สภาพใช้เหรียญนี้ขอที่ 300 ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็น เหรียญเท้าจตุคามรามเทพรุ่นปีมหามงคลเงินไหลมาปี 2550 วัดพระมหาธาตุ วรมหาวิหารจังหวัดนครศรีธรรมราชสภาพสวยเดิมน่าเก็บน่าสะสมค่ะเดิมๆเลยนะคะสวยมากนะคะสำหรับเหรียญนี้เหรียญไม่ได้ใช้เลยนะคะค่ะสำหรับเหรียญเท้าจตุคามรามเทพรุ่นปีมหามงคลเงินไหลมาสภาพดีเหรียญนี้ขอที่ 200 ค่ะสำหรับขนาดนะคะอยู่ที่ 5.5 เซนนะคะเดิมๆค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดจตุคามรามเทพรุ่นบูรณะหลักเมืองปัตตานีต่อโค้ดหมายเลขสภาพดีน่าเก็บน่าสะสมค่ะ เดิมๆเลยนะคะถือว่าสวยก็ว่าได้นะคะสำหรับขนาดเหรียญนี้อยู่ที่ 5.5 เซนนะคะค่ะสำหรับเหรียญหลวงปู่ทวดจตุคามรามเทพรุ่นบูรณะหลักเมืองปัตตานีสภาพดีเหรียญนี้ขอที่ 200 ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพญาครุฑหลังรูปเหมือนหลวงปู่ทิมไตรมาสวัดละหารไร่จังหวัดระยองสภาพใช้น่าเก็บน่าสะสมค่ะ พญาครุฑมหาอำนาจนะคะสำหรับองค์นี้ด้านหลังเป็นรูปเหมือนหลวงพ่อนะคะหลวงปู่ทิมนะคะ สภาพก็เดิมๆนะคะถือว่าสวยเลยนะคะสำหรับองค์นี้นะคะค่ะสำหรับพญาครุฑมหาอำนาจรุ่นไตรมาสหลวงปู่ทิมสภาพดีองค์นี้ขอที่ 350 ค่ะเดิมๆนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระกิ่งประธานพรอุดกิ่งกิ่งดังไม่ทราบที่สภาพดีน่าเก็บน่าบูชาค่ะศิลปะสวยมากเลยนะคะองค์พระก็สวยนะคะสำหรับองค์นี้นะคะนี่ค่ะอุดกิ่งกิ่งดังนะคะสำหรับองค์นี้ความสูงน่าจะอยู่ที่ 3.5 เซนนะคะ เดิมๆนะคะถือว่าสวยนะคะค่ะสำหรับพระกิ่งประธานพรอุดกิ่งกิ่งดังไม่ทราบที่สภาพดีองค์นี้ขอที่ 350 ค่ะสวยเดิมนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นรูปหล่อยืนหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าปี 2520 สภาพดีน่าเก็บน่าบูชาค่ะเดิมๆเลยนะคะขึ้นชื่อว่าหลวงปู่สุขวัตถุมงคลของท่านก็น่าเก็บน่าใช้ทุกรุ่นนะคะเดิมๆสวยค่ะค่ะสำหรับรูปหล่อยืนหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะคะสภาพดีองค์นี้ขอที่ 150ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อโสธรวัดโสธรปี 2543 อุดกิ่งกิ่งดังสภาพดีน่าเก็บน่าสะสมค่ะเดิมๆเลยนะคะด้านหลังมีชื่อแล้วก็ปีพศบอกนะคะนี่ค่ะใต้ฐานอุดกิ่งนะคะ เดิมๆนะคะถือว่าสวยนะคะสำหรับองค์นี้ ค่ะสำหรับรูปหล่อหลวงพ่อโสธรวัดโสธรนะคะอุดกิ่งกิ่งดังสภาพดีองค์นี้ขอที่350ค่ะน่าใช้น่าบูชานะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระกิ่งวัดนิยมเนื้อทองผสม หลวงชาญวัดบางบ่อปี 2549 เจ้าอาวาสวัดสุทัศน์ เททองสภาพดีตอกชื่อวัดหมายเลขใต้ฐานนะคะสำหรับองค์นี้กิ่งดังกังวานนะคะสภาพดีค่ะเห็นไหมคะเดิมๆเลยนะคะแล้วสภาพดีมากเลยนะคะเห็นไหมคะตอกชื่อวัดวัดนิยมกับหมายเลขใต้ฐานนะคะ สวยค่ะ เห็นไหมคะกิ่งดังกังวานจริงๆนะคะค่ะสำหรับพระกิ่งนะคะ วัดนิยมเนื้อทองผสมนะคะสภาพดีองค์นี้ขอที่300ค่ะเดิมๆนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระนางกวักหล่อเก่านะคะไม่ทราบที่สำหรับตัวนี้นะคะนางกวักองค์นี้หรือตัวนี้นะคะค่อนข้างที่จะโตนิดนึงนะคะเห็นไหมคะ เก่ามากไม่ทราบที่นะคะสภาพก็สมบูรณ์นะคะสำหรับองค์นี้นะคะ เป็นพระหล่อก็ต้องมีบ้างนะคะเป็นลักษณะนี้เลยนะคะไม่ค่อยสวยนะคะค่ะสำหรับพระหล่อนางกวักนะคะเก่าไม่ทราบที่สภาพสมบูรณ์องค์นี้ขอที่300ค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะเดิมๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเสือหล่อนะคะเสือหล่อเก่าเจาะรูนะคะเก่าไม่ทราบที่นะคะเห็นไหมคะเก่ามากๆเลยนะคะเป็นพระเก่าที่น่าเก็บน่าสะสมนะคะไม่ทราบที่ถ้าท่านใดทราบที่ก็จัดเลยนะคะกับราคาเบาๆค่ะค่ะสำหรับเสือหล่อเก่าไม่ทราบที่นะคะเก่ามากองค์นี้ขอที่250ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็น สิงห์หล่อเก่าไม่ทราบที่นะคะสินสวยนะคะสำหรับองค์นี้สภาพสมบูรณ์นะคะนี่ค่ะไม่ทราบที่ไม่มีชื่อบอกเลยนะคะสำหรับองค์นี้แต่สินสวยนะคะสำหรับสิงห์หล่อเก่านะคะสินสวยองค์นี้ไม่ทราบที่ขอที่200ค่ะนะใช้หน้าเก็บนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ ชิ้นต่อไปเป็นแหวนนะคะ เห็นไหมคะ เป็นแหวนนะคะ โชคดีมีลาภนะคะ เป็นเนื้อทองเหลืองนะคะ เก่านะคะ วัดสาลาปูนจังหวัดอยุธยานะคะสำหรับวงนี้นะคะ มียันแล้วก็มีชื่อวัดบอกจังหวัดบอกใต้ท้องวงนะคะ โชคดีมีลาภนะคะสำหรับวงนี้สภาพก็มีการใช้มาบ้างเล็กน้อยนะคะ วงก็ค่อนข้างที่จะโตนะคะสำหรับวงนี้นะคะ ดูแล้วน่าจะ ใส่ได้นะคะสำหรับทุกๆท่านที่สนใจนะคะ ที่สำคัญราคาไม่แรงจับได้เลยนะคะ ค่ะสำหรับแหวนวัดสารปูนอยุธยานะคะ แหวนเก่าวงนี้อยู่ที่ 200 ค่ะนะคะ เบาๆเลยนะคะ น่าใช้น่าเก็บ เดี๋ยวเราไปชมวงต่อไปกันเลยค่ะ ค่ะ แล้วเราก็มาถึงชิ้นสุดท้ายในวันนี้แล้วนะคะ ชิ้นสุดท้ายในวันนี้ก็จะเป็น พระผงรูปเหมือนนะคะ สายลุงนะคะ เป็นเนื้อผงสายลุงนะคะ หลวงพ่อเพี้ยนนะคะ หลังเสือวัดเกินกฐินจังหวัดลพบุรีปี 2550 สภาพสวยเดิมนะคะ พร้อมกล่องเดิมนะคะ วันนี้จัดมาถึง 2 องค์นะคะ สวยทั้ง 2 องค์นะคะ เดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันทีละองค์ค่ะ องค์แรกนะคะนี่ค่ะ เป็นเนื้อสายลุงนะคะ เป็นเนื้อผงนะคะ ขนาดก็ขนาดค่อนข้างที่จะใหญ่นะคะ เท่าจตุคามมาตรฐานทั่วไปเลยนะคะ เป็นพระผงสายลุงรูปเหมือนหลวงพ่อเพี้ยนหลังเสือนะคะ แบบนี้ค่ะ สวยค่ะ อีกองค์นะคะ อีกองค์ก็สวยเหมือนกันเลยนะคะ เห็นไหมคะ เดิมๆสวยเหมือนกันค่ะ หลังเสือนะคะ น่าใช้น่าบูชาน่าเก็บน่าสะสมนะคะ ถ้าท่านใดนะคะกำลังตามหาวัตถุมงคลของหลวงพ่อเพี้ยนก็เก็บได้เลยนะคะ กับ พระผงสายลุงสวยๆรูปเหมือนนะคะ ค่ะสำหรับพระรูปเหมือนเนื้อผงสายลุงนะคะ หลวงพ่อเพี้ยนวัดเกินกฐินหลังเสือนะคะ สภาพสวยพร้อมกล่องเดิมอยู่ที่องค์ละ 250 ค่ะ คู่นี้ได้ 500 นะคะ จัดเลยนะคะ ถ้าท่านใดกำลังหานะคะ ค่ะ แล้วนี่ก็จะเป็นชิ้นสุดท้ายในวันนี้แล้วนะคะ ถ้าท่านใดนะคะ สนใจจะขายพระหรือให้เหมาพระก็ติดต่อได้ที่เบอร์โทร 082-754-7110 หรือแอดไลน์ได้ที่เบอร์ 082-754-7110 ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่อง แล้วเราจะไปเปิดกุพระร่วมกัน ขอบคุณมากค่ะ